โอ้ โปรเจกต์นี้เราอยากจบนะ แต่ว่ามันจบไม่ได้ มา ไม่ได้บ้านข้า ไม่ใช่ ป่าข้าถูกเผาหมดแล้ว เฮ้ย อะไรอ่ะ ของมอดเก่านี่หว่า โอ้ ระเบิด ต้องเลิกใช้อะไรมั้ง ว่าจะจบเลิกยกเลิกโปรเจกต์นี้เหมือนกันนะ เฮ้ย ผีหลอกวิญญาณหลอนแล้ว โอ้ เอาว่าคลิปนี้ถือเป็นการอำลาแล้วนะ เพราะว่า ไม่น่ามีต่อแล้วแหละ โปรเจกต์เนี้ย เดี๋ยวไปต่อโปรเจกต์อื่นดีกว่า โปรเจกต์นี้อยู่ได้ไม่ยาวมากเท่าไหร่ แต่อยู่มานานนะ ถ้าจบ ถ้า อี พี นี้จบก็คือ อี พี สิบพอดี ก็คือจบ อี พี สิบพอดีก็ ถือว่าพอดีอยู่ อ๋อ เราคงไม่ได้ Starburst Stream แล้วแหละ อี พี นี้ถือเป็น อี พี Starburst Stream ครั้งสุดท้าย ไม่ว่าจะเป็นใครหน้าไหนก็เข้ามาเลย เพราะเราในมือของข้าน่ะ คือดาบที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก วันช็อตซอสเนี่ยล่ะ เฮ้ย ของมอดใหม่ เอ๊ะ อะไร โซโซ โซ นั่นแหละเหตุ เหตุผลที่เราอยากออกไป แบบว่า จบโปรเจกต์เนี้ยเขตเพราะว่า ความแหลกนั่นแหละ ผลไม้ใหม่เหรอเป็นเลมอนนี่นะ แต่ไม่หิว เราไปไกลๆว่า ความแหลกจะได้หาย ตรงนู้นอาจจะแหลกเกินไป ควีนสไปเดอร์เหรอ ตรงใต้นี่แน่เลย โอ้ นี่มันอะไรกันเนี่ย มีคนอย่างนี้ด้วย หน้าตาคุ้นๆเหมือนจะเป็นยูทูบเบอร์ป่ะ ตาแรกก็เหมือนของ พี ซี เลยฮะ มีฝั่งนี้อีก คนเดิมนี่นะ วับได้เราอะ อันนี้เราไม่รู้นะ น่าจะเป็นยูทูบเบอร์ฝรั่งแล้วเหรอ อะไร creeper ปกตินี่นะ รู้แล้วรู้แล้ว ด้วยครั้งที่เราลง mod ใหม่มา ไหนๆก็ไหนๆ สู้กับบอส mod ใหม่ไปเลยไป อืม เราอยู่ไม่ได้เพราะอะไรขนาดนี้หรอกนะ มังกรคาราเมตี้ ตัวไปตรงนี้มาเลยเนี่ย น่าอยู่เหมือนกันนะ ไม่ใช่มันมีมังกรคาราเมตี้ไหมเรา ไม่รู้ แต่เห็นคนคนหนึ่งเขาเล่นมอดนี้ แล้วก็เจอมังกรคาราเมตี้อยู่ใต้ดินนี่แหละ เราก็จะมาสำรวจกันดีกว่า มันวนนี่หว่า เราจะต้องไปลบมอดอะ มันจะมีอยู่จริงหรือเปล่านะ หรือว่าจะเป็นแค่เรื่องหลอกลวง ก็ช่างมันเถอะ ยังไงวันนี้ต้องได้สู้อยู่แล้ว ถ้า ถ้ายังหาไม่เจอก็อาจจะต้องเสก เอาเป็นว่าเราหาคาราเมตี้ไม่เจอนะฮะ แต่ว่าเพื่อความเร็วเนี่ย เราจะขอสร้าง boss fight เลยแล้วกันนะ ตอนนี้เราอยู่ใน game mode หนึ่งนะ แล้วก็ คาราเมตี้ อ่า มังกรยักษ์ น่าจะโหดกว่ามังกรที่เราสู้ก่อนหน้านี้เลยแหละ แต่ว่ามันจะชนะดาบ one shot เราได้เหรอวะ ช่างเถอะ มาโอ้ตรงนี้ก็เป็นสถานลานบอสไฟได้นะ แต่ตรงนี้แหละ ตรงนี้มันนอนอยู่นะ มาปลุกมันดีกว่า ใจเย็น เสียงแสบแก้วหูมาก มันค้างไว้เลยนะ ว้า คาราเมตี้ค้าง สวัสดีครับคุณคาราเมตี้ คนใช้ธนูแต่เราไม่ใช้เว้ย แป๊บนะ พอดีว่าลืมของอ่ะ อย่างรู้ อย่างที่รู้จริงๆ ค้างอ่ะโคตรค้างเลย ก็สิงล่าง โอเคว่ะ ว้า สวัสดี คาราเมตี้ โอ้ย พายุ โอ้ ว้าไม่ได้ โอ้ ค้าง ต้องจบภายในหนึ่งดาบแล้ว โอ้ย น่าจะเป็นบอสไฟที่หนักหน่วงกว่า ต่อสู้กับมังกรอีกนะ เฮ้ย มันแหลกเฮ้ย โอ้ไม่ไหว คือที่สู้ได้ อ่ะสู้ได้ แต่ปัญหาที่เจอมาก็คือ ความอภิมหาแหลก ความแหลกมันไม่ มันไม่มาจากอะไรเลย มันมาจากการที่เราลงมอดเยอะโคตรๆ ทำให้เราแบบว่า อืม นั่นแหละ สภาพ น่าเศร้านะ แต่เป็นว่า โปรเจกต์ HellWar ก็ขอจบก่อนแล้วกันก็ถ้าจะยากนะ ถ้าจะให้โปรเจกต์ HellWar ไปต่อ เพราะมันก็ HellWar มันไม่มีอะไร มันมีแค่แบบไปต่อสู้นู่นนี่นั่นนะ อาณาจักรก็คงไม่ได้สร้าง เพราะแบบมัน มัน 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 เยอะเกินไป ใช่ โดนทำลายย่อยยับง่ายมาก เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องไปสร้างอาณาจักรในโปรเจกต์ต่อไป ส่วนโปรเจกต์ต่อจะต่อจะไป โปรเจกต์ต่อไปอาจจะไปนาน เอ้ย อาจจะมานานนิดนึงนะ ก็คาดว่าน่าจะเป็นโปรเจกต์ dungeon คือเราอยากจะลองสร้าง dungeon ดู แล้วก็ แล้วก็จะต้องไปแบบเขาเรียกว่าผ่า dungeon ที่ตัวเองทำอ่า ก็น่าสนใจอยู่ แต่ว่าไม่รู้จะเป็นไปได้หรือเปล่า เราผ่าต่อหน้าอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่แน่อาจจะเป็นแค่เอาชีวิตรอดธรรมดาทั่วไปเราอยากลองกับเอาชีวิตรอดธรรมดาทั่วไปบ้างละ ไม่ที่ไม่ใช่การเอาชีวิตรอดแบบว่า นรกแตกเหี้ยคือมันไม่ไหวเว้ย ไม่มีโอกาสได้สร้างบ้านสร้างบ้านปุ๊บก็โดนพังทลายย่อยยับ ไม่มีโอกาสได้แบบเออ มีชีวิตเลย คือเราเป็นสายที่แบบไม่ได้เป็นสายบู๊ไง เป็นสายสร้างบ้านเออก็ แต่ไม่ได้แปลว่าจะสร้างบ้านสวยนะ แค่เป็นสายสร้างบ้าน เป็น ก็เพราะฉะนั้นก็คลิปนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะไว้เจอกันใหม่โปรเจกต์หน้า See you again. Goodbye.